เบียร์กูให้สองตัวอยู่บ้านมึงนะ
จัดไปครับนาย เดี๋ยวผมไล่เบาให้แบบลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดเลยครับนาย สวัสดีครับ ผมเป้อารักษ์ครับ รับบทเป็นเบียร์คลองเตยครับผม เบียร์เป็นหัวหน้าบ้านคลองเตยครับ หรือว่าศัพท์ในคุกจะเรียกว่าเป็นพ่อบ้านนะครับ character ของตัวเบียร์ก็ มันจะมีคนบางคนที่มันไม่ได้สนอะไรแล้วอ่ะ มันแค่อยากจะอยู่ในคุกแบบสบายมีพลังอำนาจ
มึงรู้ใช่ไหมมึงต้องทำอะไรอ่ะ
แก๊งของเบียร์หลักๆแล้วจะมีบอยกับกรครับ บอยก็จะเป็นเหมือนกับเป็นคู่ซี้แหละ เบียร์ก็จะมีธุรกิจข้างใน ก็คือจะมีธุรกิจทำให้คนที่อยู่กับเขาสบาย มีของดีๆกิน ได้สิ่งนั้นมาก็หมายความว่าคุณก็ต้องดีลกับผู้คุม แล้วก็ต้องแย่งของจากคนอื่น
เลดสวยอ่ะ ขอได้ปะ มองเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ ถอน
สวัสดีครับ ชื่อท็อปทศพลหมายสุขครับ รับบทเป็นบอยครับ อยู่บ้านคลองเตย บ้านคลองเตยจะมีผม แล้วก็มีพี่เป้เป็นพ่อบ้าน พี่เป้นี่คือจะเป็นหัวเรือของของบ้านคลองเตยเลย แล้วก็มีต้น ต้นก็คือคุณนรสิงห์เนี่ยนะครับ เราจะอยู่ด้วยกันสามคน อันนี้คือเป็นโต้โผใหญ่ของบ้านคลองเตย บอยโดนโทษปล้นยา คำว่าปล้นยาคือเราปล้นคนที่มันทำงานสีดำอีกทีหนึ่งอะเราปล้นคนชั่วอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะต้องชั่วกว่า แล้วมันก็รู้สึกว่ามันแบบ เสพความนี้ด้วยความตื่นเต้นหรือแบบตื่นมาลืมตาทุกเช้าเพื่อไปเสพความเจ็บปวดจากคนอื่นที่เรามอบความเจ็บปวดนั้นให้อยู่ด้วยกันเห็นความทุกข์ของคนอื่นแล้วแบบ เราแบบเต็มหลอดว่ะ
พวกมึงทำแบบนี้ใส่กูทำไมวะ
มึงจะทำไม
สวัสดีครับ ผมต้นรับบทเป็นกรครับ ตัวละครของกรผมรู้สึกว่างเปล่าครับ ว่างเปล่าในที่นี้ก็คือว่าบทไม่มี แต่มีคิวให้คุณใช่ครับ มันเป็นอะไรที่บ้ามากๆครับ ด้วยความที่ผมไม่รู้ไม่มีบท และผมรู้สึกว่าผมก็ยังดีไซน์มันไม่ได้ จนไปถึงหน้าเซตครับ ผมได้ไปเจออย่างนั้น มันก็เลยเกิดการเหมือนเหมือนวันนั้น คุณมีแค่หน้าที่นั่งดูว่าองค์กรของคลองเตยของผมอะมันเป็นกันยังไง ผมก็เลยได้เริ่มตีตัวละครไอ้กร ในรูปแบบ แม่งต้องทำทุกอย่างเพื่อความอยู่รอด ซึ่งกูจะไม่ตายออกไป ประมาณนั้นครับ
ช่วงนี้บ้านฝั่งธนแม่งเงียบๆปะวะ
พวกแม่งติ่มไงเฮีย
ชื่อวิรัตศรีน้ำค่ะ ชื่อเล่นชื่อฟลุกฟลุกเป็นคนเป็นคนที่ศรัทธาในความรักครับ ค่อนข้างที่จะเชื่อว่าการมีชีวิตอยู่มันต้องมีด้วยด้วยหัวใจต้องมีด้วยความรัก แล้วถ้าเขาตัดสินใจรักใครแล้วเขาก็จะไม่ไม่สงสัยอะไรในตัวคนคนนั้นอีกเลย เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยความรักด้วยหัวใจ ในประสบการณ์ของเขาไอการอยู่สถานที่อย่างนี้ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับฟลุกคือความสิ้นหวังนะครับ วันหนึ่งถ้าเกิดเขาตื่นขึ้นมาอย่างสิ้นหวังวันนั้นคือจะเป็นวันนั่นคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดที่เขาไม่อยากให้เกิด
พี่เขาเรียกมึงไปนวด
หนูทำได้ไหมขอร้อง
กูมีทางเลือกให้มึง ว่ามึงจะเอาเหล็ก หรือมึงจะเอาเอ็น